ถึงเวลา เชือก หลุดหาย มัดที่นี้ ไปโผล่ทำไมตรงนู้น ทำไมเชือกหลุด ทำไมหลุด อ่ะ โอ้โห มีตัง ทำไมหลุดเนี่ยเชือกขาดเลย หนูจะไปไหน ฮะ
ไปเซเว่น
หนูจะไปเซเว่นเหรอจะซื้อปีโป้เหรอ เชือกหลุดเนี่ย จะขึ้นรถแล้วขึ้นไม่เป็นเหรอ เข้าใต้ท้องรถแทนเหรอ มันเอาไม่ได้ เล่นซะเชือกขาดเลย
ก็ไม่ไปซื้อเชือก
ฮะ
ซื้อเชือก
ได้ไปซื้อเชือกใหม่แล้วเนี่ย โซ่ก็ขาด
3-4 เส้นมัดนี่คือเชือก
จะไม่ได้เอาเชือกควายเหรอมัดเหรอลูก เอาไหมเอาเชือกควายมัดไหม มันค่อยไม่หลุด นุ่นป้าจะปล่อยยาวถึงนุ่นหน้าที่ว่าการเลย ไปเองเลย ไม่กลัวแล้วทีนี้กลัวหลุดกลัวหายอ่ะเอาไหม ไม่เอาใช่ไหม <laughs> บอกแรงดิอยากกินปีโป้ ตังขอปีโป้หน่อย ไป อ๋อ มีตัง ทำผิด ไม่ได้กัดอะไรใช่ไหม แค่หลุด ขาดเลย หลุดเลย ขอโทษเหรอ ขอโทษเหรอ ขอโทษป๊า ป๊าไม่ว่าหรอก พอละ เอาละ เดี๋ยวป๊าเปิดร้านให้ก่อน <laughs> เดี๋ยว